ตลาดคลองเตยเป็นตลาดที่ได้รับความนิยมอย่างสูงจากคนในกรุงเทพมาช้านาน เพราะมีสินค้าหลากหลาย บนแผงสินค้ากว่า สองพัน แผง มีทั้งขายปลีกขายส่ง ที่สำคัญที่นี่เปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถ้าจะบอกว่าตลาดถือเป็นแหล่งเรียนรู้วัฒนธรรมการกิน มาตลาดคลองเตยจะเห็นภาพชัด เพราะที่นี่มีหลายตลาดรวมอยู่ด้วยกัน มาขายกันบนเนื้อที่กว่า สิบ ไร่
สมกับเป็นตลาดที่ไม่เคยหลับจริงๆนะคะสำหรับตลาดคลองเตยค่ะเพราะไม่ว่าคุณผู้ชมจะมาตอนไหนก็สามารถเลือกซื้อของสดแล้วก็ถูกได้ที่นี่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
ผักเศรษฐกิจที่นี่ก็มีครบครันที่ถูกอกถูกใจบรรดาเจ้าของร้านอาหาร เพราะมีบริการปอกหั่นให้เสร็จสรรพ
คุณพี่เปิดร้านอะไรคะ
เปิดร้านข้าวแกงค่ะ
ค่ะ
ก็สะดวกซื้อก็อะไรก็สะดวก
ค่ะ
อาหารทะเลก็ไม่ว่าจะเป็นผลไม้เป็นผักอะไรเงี้ย
คุณพี่ซื้อฟักซื้ออะไรหรือว่าบวบอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาเขาจะแบบปอกให้เราเลยป่ะคะ
บวบเลยค่ะ แล้วแต่เราอะค่ะ
อืม
ถ้าเราบอกว่าเออวันนี้เราเรายังไม่ใช้ก็ไม่เป็นไร ถ้าเราใช้เราบอกว่าเออน้องปอกให้หน่อยนะ
เขาก็ปอกให้
ปอกให้เลย
สะดวก
และสะดวกแล้วถามว่าหั่นยังไงก็หั่นให้อะค่ะ
อืมส่วนมากผักนี่เอามาจากไหนเอ่ย
มาจากในหมู่บ้านนครปฐม
นครปฐมค่ะเอ่อตอนเที่ยงคืนนี้เขามาส่งหรือว่าเราต้องไปรับยังไง
สามทุ่มนี่เขาจะเอามาส่ง มาส่งที่บ้านแล้วก็ที่บางทีก็ไปจุดที่เรานัดพบกันก็คือตลาดจุดใหญ่ แต่เข็นมาจากหมู่บ้าน
ร้านเราขายผักทั่วไปไหมคะ หรือว่าเป็นผักพื้นบ้านด้วย
ผักพื้นบ้านค่ะ แล้วก็ส่วนมากจะเป็นผักจีนๆอย่างเงี้ย
ตลาดลาวที่นี่ก็ขายของอีสานแท้ๆทั้งปลาร้าปลาจ่อมกุ้งจ่อมกุ้งแห้ง ปูนาและมะกอก เรียกได้ว่าครบเครื่องสำหรับพ่อค้าแม่ค้าส้มตำ ซึ่งของเหล่านี้ก็ถูกส่งตรงมาจากจังหวัดอุบลราชธานีขณะที่ปลาก็มีวางขายกันสดๆ ชนิดที่ยังว่ายน้ำเล่นกันอยู่เลย ถูกใจตัวไหนก็บอกให้ร้านทำความสะอาดขอดเกล็ดให้เรียบร้อย ตลาดคลองเตยยังเป็นตลาดขายไก่ที่ใหญ่ที่สุดในกรุงเทพ ที่นี่มีไก่ทุกชนิด ทั้งแบบสดๆที่อยู่ในกรง และแบบที่วางขายอยู่บนแผง
และถ้าเลือกซื้อของเพลินนะคะ เพราะว่าทั้งถูกทั้งสด จนถือไม่ไหวก็นี่เลยค่ะ ใช้บริการรถเข็นได้นะคะ เข็นไปถึงรถสะดวกสบายไม่เมื่อยมือด้วยค่ะ อุกฤษเหล่าสินชัยถ่ายภาพ ตลาดเช้าสาวเอลาไปก่อนนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ